นาคิตะ นารุโตะ สนามบินเลยวะ อยากได้เครื่องรางเกี่ยวกับความรักอ่ะมีผัว มีผัว จริงๆก็ไม่ยากนะเนี่ย ภาษาญี่ปุ่นก็อ่านได้อยู่ ซื้อคู่ ซื้อคู่ทำไมอ่ะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องพาริวาพาไปไหน และนี่ก็เป็นทริปที่ 4 แล้วนะคะทุกคนบอกได้เลยว่ารอบนี้special มากๆ เพราะว่าเราทำการจองตั้งแต่เดือนกุมภาค่ะ ลองทายดูสิคะว่าแพรกำลังจะไปไหน Japan แล้วก็เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมี flight บินประมาณ5ทุ่มกว่า แล้วก็ไปถึงที่สนามบินนาคิตะ นารุโตะ สนามบินเลยวะ นั่นแหละสนามบินนาริตะ8โมงกว่า ก็เดี๋ยวเราจะทำการเดินทางกันต่อ รอบนี้ก็คือเที่ยวคนเดียวนะคะ วันนี้คือแพรซื้อทัวร์มานะคะทุกคนก็คือญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศแรกนะคะ ยังไม่เคยได้ไป เพราะฉะนั้นน่ะเราไม่อยากไปแล้วแบบไม่รู้อะไรเลย เราไปเจอกันที่ญี่ปุ่นกันค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ Japan ผ่านด่านทุกอย่างเรียบร้อยนะคะทุกคนคือแพรอยากจะบอกว่าคือด้วยความที่เรามาคนเดียวใช่ไหมก็มีความเสี่ยงอยู่เหมือนกันตัวคนเข้าเมืองอ่ะส่วนใหญ่จะไม่ค่อยถามอะไรมากแล้วก็มองหน้าอย่างเดียว แต่ว่ามันจะมีอีกด่านหนึ่งก็คือจะเป็นด่านกรุงสุขรับกระเป๋าเสร็จอย่างเงี้ยเราก็ต้องเดินเข้าใช่ไหมมันจะมีชื่อเราอยู่ติดกับกระเป๋าดูพาสปอร์ตนิดหน่อยแล้วก็ถามว่า with my friend and family อะไรเงี้ยฉันก็ตอบว่ามากับทัวร์จบมากับทัวร์มันก็จะดีอย่างหนึ่งก็คือตรงนี้แหละ เดี๋ยวเราจะต้องนั่งรถบัสเดินทางอย่างน้อยประมาณสัก2ชั่วโมงเพราะว่าเราจะไปอีกเมืองหนึ่งมันจะเป็นสิ่งเล็กที่เรียกว่าภูเขาไฟฟูจิ Let's go ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านข้าวเที่ยงของเรานะคะทุกคนที่ฟูจิ ซึ่งมันก็จะใกล้กับหมู่บ้านน้ำใส
นั่นแหละพี่นั่งข้างพี่เขา
อุ้ย อันนี้คือหมูที่เขาบอกว่าสุดจึ้ง แต่เราจะลองมาชิม นี่เป็นเต้าหู้ <laughs> ลวกคอ และตอนนี้นะคะเราก็ทำการกินข้าวกันเรียบร้อยแล้ว น่าจะไม่เกิน 1 ชั่วโมง เดี๋ยวเราจะไปที่หมู่บ้านน้ำใส เขาบอกว่าเป็นหมู่บ้านที่เก่าแก่น้ำที่นี่เนี่ยแม้กระทั่งท่อน้ำทิ้งอ่ะยังสะอาดก็ต้องไปดูกันค่ะ แต่ตอนนี้ก็ดื่มด่ำกับบรรยากาศแบบเย็นๆสบายๆ เราไปดูซากุระกันค่ะเพื่อนๆ นี่คือซากุระส่งตรงจากประเทศญี่ปุ่น จริงๆมันหมดหน้าซากุระไปแล้วนะคะทุกคน แต่ว่ามันก็ยังมีหลงเหลืออยู่ที่ภูเขาไฟฟูจิอยู่แล้วนะคะ เพราะว่ามันคือแหล่งต้นกำเนิดอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าภูเขาไฟ อาจจะไม่เห็นเท่าไหร่ เพราะว่าเมฆมันบังหมดแล้วอะแต่ส่วนตัวรู้สึกว่าอากาศปานกลางนะคะ ไม่ได้แบบเย็นมาก เพราะเนี้ยก็ใส่แขนสั้นทั่วไปปกติ แต่ไกด์บอกว่าอากาศเย็นนะคะ ตรงไหนวะ ตรงไหนวะ เราจะหามุมเลิศๆถ่ายบ้าง เราต้องสามารถทำทุกสิ่งได้ เราคือคนเก่ง ตอนนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านโอชิโนะฮาไก เออ ใช่ โอชิโนะฮาไก ก็เดี๋ยวเราจะไป enjoy eating กันว่ามีอะไร eat กันบ้าง เห็นพี่ไกด์เขาบอกว่าก็จะมีผลไม้ มีผัก มีติม มีโมจิ แล้วก็เราจะไปกินน้ำจากเทือกเขาเอเวอเรสต์ซึ่งไม่ได้อยู่ประเทศนี้นะคะ เขาเรียกว่าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ว่ากันไป go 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 วู
สมาชิกบ้านไหนไม่ครบ
้ รถเกิน
ไปถ่ายข้างในได้เลย
เฮ้ยเราเหมือนเรามาด้วยกันจริงๆอะเนี่ย บางคนถามว่าเวลามาเที่ยวคนเดียวทำยังไงให้มีความสุข เราก็เลยตอบทุกคนไปว่า
หาเพื่อนเอาง่าย
ใช่โอ้ยทุกคนมันมีความโบราณใจสุดๆ ท้องฟ้าวันนี้คือดีมาก อาริกาโตโกไซมัส กินได้ไหมทุกคนว่า มันคืออะไรมันคืออะไรอ่ะ เราจะเดินตามแก๊งเดอะทีมแบบ ชื่ออะไรนะ ตาวตออาวอ เพื่อนใหม่นะคะ ชื่อว่าตาว <laughs> ไม่ได้ขำชื่อนะ แต่คือแบบมันแปลกใจเข้าใจว่า
ไม่มีใครชื่อนี้
ใช่ แล้วคือแต่งเหมือนกันแบบโดยไม่ได้นัดหมายเวอร์ ไอติมแล้วก็โมจิย่างคนละ1แมตช์ อันนี้คืออะไร พีช อ๋อ อาริกาโตโกเซมา จัน วิตามอยู่ใน YouTube แพนนะเนี่ย <laughs> ไปนั่งก่อนไหมอ๋อนี่ไงที่เขาบอกว่าญี่ปุ่นคือของหมักของดอง number one อันนี้เขาบอกว่าน้ำอันเนี้ยสามารถกินได้สะอาดมาก เอาต้องออกทางนี้ เครื่องรางอยากได้เครื่องรางเกี่ยวกับความรักอ่ะมีผัว มีผัว
โปรดส่งใครมารักฉันที
สตรอเบอรี่ที่เขาเรื่องเรือแต่ลูกใหญ่มากอันนี้ในราคา 1,000 เยนเฮ้ยดูดีเนาะ มันนิ่มมันละลายในปากเลยอะถ้ามีพริกเกลืออร่อย ทุกคนเมื่อกี้เกิดความเข้าใจผิดนะคะคือไอ้ตรงน้ำตกอันนั้นอะมันยังไม่ใช่ไฮไลท์นะคะไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้ค่ะแพรกำลังพาทุกคนไป ว้าวอยากกระโดดลงน้ำอะ นี่ไง โอเค นี่เลย <laughs> เดี๋ยวหลังจากที่เราเที่ยวทุกอย่างเรียบร้อยนะคะเราก็จะเดินทางไปที่พักกันแล้วก็กินข้าวเย็นกันนะคะงั้นเดี๋ยวเราตัดไปที่พักกันเลยดีกว่าไปดูกันว่าที่พักเลิศไม่เลิศ3 ดาวนะคุณอาว่าไป ขอพาทัวร์ห้องที่นี่ก่อนเลยแล้วกันนะคะที่แพรอยู่ตรงนี้นะคะมันจะใกล้กับภูเขาฟูจิมากๆนะคะทุกคน feel แบบตื่นเช้ามาเห็นภูเขาฟูจินะก็แนะนำที่นี่เลยนะคะเดี๋ยวขึ้นชื่อไว้ให้ ห้องครัวกับห้องน้ำเขาแยกกันเว้ยทุกคนและทุกห้องจะมี slipper แบบอย่างนี้เลย เห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำคือมินิมอลมากห้องอาบน้ำก็จะแยกออกมาแบบนี้นะทุกคนเห็นไหม โอ้มินิมอลจริงๆอะดูดิอ่างอาบน้ำแค่นี้ น่ารักน่ารักส่วนที่นอนนะคะเราจะเป็นที่นอนแบบนี้นะคะทุกคนอีกนิดนึงอันนี้แพรเพิ่งเห็นว่ารายละเอียดของเขาทุกอย่างเนี่ยคือมีภาษาไทยไว้ทุกคนเฮ้ย work มากตามนี้นะคะสำหรับที่พักเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนชุดนะคะแล้วก็ลงไปอีกข้าวตอน 6:25 นั่นเองโอเค let's go เลิศมาก เอามาแต่ขาใหญ่ๆเท่านั้นที่ knock everything อันนี้ก็จะเป็นเมนูของเรานะคะอันนี้ก็จะเป็นพี่กิต ที่รู้จักกันในทริปแล้วก็มีพี่เอฟนั่งตรงข้าม นี่เราก็โซย สำหรับพรุ่งนี้เนี่ยก็ยอมรับตรงเลยนะว่าตื่นเช้ามากเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยก็จะจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเราไปดู Day 2 ที่ญี่ปุ่นกันนะคะว่าไปที่ไหนทำอะไรเจอกัน Day 2 ค่ะ
The next day.
ใช่แล้วตอนนี้เราอยู่กันที่ห้องอาหารตอนเช้านะคะเอานัตโตะมาด้วยยังไม่เคยกินนัตโตะเลยอะ เดี๋ยวเราจะกิน อันนี้ก่อนอยู่ดีก็อยากกิน คือมันไม่ได้อร่อยอ่ะคือมันไม่ได้อร่อยอ่ะ คือมันไม่ได้อร่อยอ่ะ ตอนนี้นะคะเรากับน้องตามกำลังจะตามไอ้นี้กันอยู่ค่ะมันเมาอยากกินอะไรแบบร้อนๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าฟูจิเลิศอยู่นะ This one two.
Mozzarella cheese too.
Excuse me, I want cat. อันนี้คือเงินญี่ปุ่น โอเค finish. Thank you. อาริกาโต <laughs> นี่ค่ะทุกคน โอ้ยชิกูยังกินไม่โดนชีสเลยอะทำไมถึงโดนชีสแล้วอะ ซื้อคู่ว่าซื้อคู่ว่า ทำไมอ่ะ อะไรวะเนี่ยฮะวันเนี้ยมันเป็นวันที่ดีไหมอ่ะเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านอาหารนะคะ เขาบอกว่าต้องลองกินแซลมอนบวกกับอูนิเขาบอกคือใครกูนี่แหละบอกเมื่อกี้ หอมมาก
หมูกุ้งมังกรแนะนำ
ทุกคนแพรจะบอกว่าตั้งแต่มาญี่ปุ่นอะยังไม่มีคำว่าไม่ดีเลยอะ เอาละค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเมืองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเมืองที่เราอยู่ตอนนี้ก็คือชินจูกุ เป็นเมืองที่การแต่งตัวค่อนข้างหลากหลายปึ้งพูดปุ๊บเจอปั๊บเป็นเมืองที่เขาบอกว่ามีน้องแมวยักษ์3มิติแต่ว่าเขาก็จะมีรอบเวลานะคะนั่นก็คือประมาณ5โมงเย็นจนถึง1ทุ่มตอนนี้เราก็มีเวลาช็อปกัน2ชั่วโมงนะคะก่อนที่เราจะนั่งรถบัสกลับที่พักกันในส่วนของที่พักนะคะต้องเช็คอินตั้งแต่5โมงเย็นเป็นต้นไปนั่นเองนะคะทำไมจะต้องมาเที่ยวก่อนแล้วก็ค่อยไปเช็คอินที่นี่กับที่บ้านเรามันไม่เหมือนกันนะคะมันจะเช็คอินตอนเย็นปึ๊บ แล้ววิ่งโอ้โห ตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่ห้าง New Woman น่าจะใช่นะ คือฉันอยากรู้ว่ามี Dior ไหม ถ้ามีจะเข้าแต่ถ้าไม่มีก็คือออกไปดองกี้เลย เพราะวิเวียนอยู่ในดองกี้ ไปตามล่าหา Dior ก่อนนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะไปสั่ง Starbucks เอสเปรสโซ่ affogato peppuccino อันนี้จะเป็นเมนูที่เราจะสั่งนะคะทุกคน ในการแรกเขาบอกว่ามีที่ญี่ปุ่นที่เดียวก็คือเนี่ย อันนี้เป็นกาแฟที่เขาบอกว่ามาญี่ปุ่นต้องกินนะคะ ชื่อว่าอาเรฟาโตฟาโตเฟปคาปูชิโน่สักอย่างหนึ่งนะคะ มันเหมือนคาปูชิโน่บ้านเราแต่ว่ามันมีความแบบคาราเมลผสมกับถ้าบ้านเราจะเรียกน้ำตาลแดงอะ อร่อยอร่อยอร่อย ตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่ Pop Mart แล้วเราก็จะมาดูกันเป็นครั้งแรกของการสุ่มของเลยนะสุ่มของ เลือกสักอันหนึ่งเหรอ อ๋อ อันนี้ แล้วเราก็กดอะไรอ่ะ โอเค อะไร เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว ว้าว เชดา และนี่นะคะก็คือเป็นโรงแรมที่2ที่เรามาพักนะคะ ชื่อว่านิโกะนาริตะนะคะ มินิมอลขั้นสุด มีกระจกบานนี้ให้1บานนะคะ อันนี้เป็นที่นอน แล้วชอบอย่างหนึ่งของประเทศญี่ปุ่นคือเขามีชุดนอนให้ เธอ 2ที่แล้วอ่ะทุกคนที่แบบว่ามีชุดนอนให้อ่ะดีมาก นอกเหนือจากนั้นก็จะมีตู้เย็นให้ ว้ายเตียงนุ่มมาก เตียงนุ่มเลย เรามาดู ห้องน้ำกันดีกว่าเนาะทุกคน ปึ้ง โอ้โห เฮ้ย คือแพรจะบอกว่าโรงแรมนี้นะคะ เป็นโรงแรม4ดาวนะคะทุกคน ไม่ได้สปอนใดๆทั้งสิ้นนะคะทุกคน ดูเทียบนงเทียบน้ำทุกอย่างคือครบ เฮ้ย อันนี้ Amazing ยังไม่พอนะทุกคน คือตั้งนาฬิกาปลุกได้ด้วยสำหรับเจแปนวันที่2นะคะ ก็ค่อนข้างประทับใจในทุกที่เลยนะคะ ที่ทัวร์พาไป รวมถึงของ คือเยอะมากทุกคนค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้นะคะ เราจะมีรายการใหม่ เดี๋ยวแพรจะเอาของที่ซื้อมาจากเจแปนเนี่ยมารีวิวให้ดูว่าตัวไหนเลิศตัวไหนปัง แล้วก็สอยอะไรมาบ้างนะคะ คือฉันบอกเลยนะว่าสิ่งเนี้ยฉันหลบเลี่ยงมันมาตลอดจากที่ไทย แต่พอเห็นที่ญี่ปุ่นปุ๊บไม่ได้จริงๆ Pop Mart เป็นครั้งแรกของการแกะกล่องพวกนี้เลยอะ ได้ตัว บัตเตอร์คัพชื่อนี้ปะน่าจะชื่อบัตเตอร์คัพปะอุ้ยมันเหมือนฉันอยู่นะเนี่ยอะไรน่ารักก็เหมือนกูหมดแหละอะไรน่ารักก็เหมือนกูหมดแหละ
The next day.
Good morning วันนี้ก็เป็นวันที่ 3 นะคะ เดี๋ยวเราจะลงไปทานอาหารเช้ากันนะคะ เมื่อคืนก็ค่อนข้างหลับสนิทมากๆทุกคน โอเค ก็กินข้าวที่ไหนนะคะ อ๋อ หนูคิดว่าชั้น2 ซึ่งเขาก็จะมีนี่นะ เป็นคูปองอาหารเช้า ตอนนี้เราก็ถึงอีกหนึ่งสถานที่นะคะทุกคน เรียกว่าศาลเจ้าคาเมโรเขามีประวัติ
ขอในเรื่องการศึกษา คือว่ามีการที่แบบว่านักการเมืองถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของที่นี่ ในการมาขอก็ไปลูบหัววัว
ไหนวัว อ๋อ นั่นวัว
นะ
เดี๋ยวเราจะไปลูบหัววัวด้วย เรามีเหรียญนะคะทุกคน อันนี้คือเหรียญที่เอาไว้หยอด คือเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าหยอดเหรียญ1เหรียญจะโชคดี3เหรียญโชคดีมากๆ เขาพยักหน้าแสดงว่าใช่คนไทยแปลว่าพูดไปเรื่อย โยน3ขอ10เดี๋ยวเครื่องรางวันนี้ที่เราจะขอก็คือแน่นอนหน้าที่การงาน ฉันต้องการเครื่องรางเกี่ยวกับการงานการเงินความรักโชคลาภบริวารเอามาทั้งหมด <laughs> อุ้ย CMC อ่ะ อยากเสี่ยง CMC อ่ะ พี่นุ้ย CMC ทำไงอ่ะ
เซียมซีทำไง ใส่นี้ไป100
อือฮึ
แล้วก็ล้วงเอา
แค่นี้
ใช่
เดี๋ยวเอาให้ดูนะ
มันเป็นภาษาญี่ปุ่น
<laughs>
ก่อนล้วงก็ขอพรกันดิ
เอา <laughs> มาแล้วค่ะ บอกเขาว่าดีกับไม่ดี
อะไรที่แบบเมื่อก่อนเนี่ยก็คือว่ามันไม่ดีมันก็จะแบบว่าเริ่มดีขึ้นแล้ว
อุ๊ย จริงเหรอ
การเงินก็จะดีขึ้น
อืม
ก็จะมีคนเข้าหามากขึ้นด้วยนะโอ้โหดีอ่ะอันเนี้ยก็คือบอกว่าแข็งแรงขึ้นมีพลังขึ้นอะไรอย่างเงี้ยตอนที่แบบเวลาที่แบบไม่มีพลังหรือแบบอ่อนแออะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบว่าจะมีคนมาปลอบประโลมก็ดีอยู่หรอกอารมณ์ประมาณ
สาธุ สาธุ จะมีแฟนแล้วค่ะทุกคน โอเค ไปไหนละ The Gang The Gang ไปไหนมา หาตั้งนานเขาไป CMC มาแล้วตอนนี้นะคะเพื่อนๆเราก็อยู่กันที่วัดอากุสะนะคะ เป็นวัดที่เหมือนพระราชวังเวอร์ คือต้องล้างมือแล้วเราก็ซื้อธูปที่เป็นด้ามจับตรงนี้ใช่ไหม เนี่ยแล้วเราก็มาใส่อย่างนี้ เสร็จแล้ว ฉันต้องการการเงินและความรัก Money โอเค Relationship โอเค This one and this one thank you อ้าว โอ้ยหาไม่เจอแปลว่าเราจะหลุดออกจากเพื่อนแต่เราก็สู้จริงๆมาญี่ปุ่นยังไม่ได้กินพวกแบบเขาเรียกว่าอะไรนะที่อาหารที่โดเรมอนชอบกินอะจำไม่ได้ละ คิดว่าน่าจะกินไอติม โอ้โหคนเยอะมาก Green tea ชา yes น่ากินมาก กินไอติมอีกสักหนึ่งแท่งดีกว่า มันจะเป็นไอติมที่มันแบบว่าเป็นเส้นๆน่ะทุกคนนึกออกใช่ไหม จริงๆโอ้ยนี่ไงตุ๊กตาน้องคนนี้ที่ตอนนี้กำลังแมสเลย จริงๆตุ๊กตาเมื่อกี้มันดังนะทุกคน feel เหมือนตุ๊กตาบายปะมีเสื้อผงเสื้อผ้ารองเท้าเปลี่ยนคือเนี่ยจริงๆชอบแค่คุโรมิไงก็เลยคิดว่าเดี๋ยวตอนเย็นตอนช้อปปิ้งอ่ะเดี๋ยวจะไปร้านซาชิโอแล้วก็ไปดูพวกกงพวกกิฟเอย่างเงี้ยเราลองกินมัทฉะเบียร์กันปะเอาดิได้แล้วค่ะทุกคนได้กลิ่นความเบียร์แล้วก็มีฟองเหมือนเป๊ะ อ้าวเหมือนอาซาฮิมีความมัทฉะอ่อนๆดีนะ ถือว่าโอเคอยู่ อันนี้ก็จะเป็นข้าวเที่ยง อันนี้เป็นน้ำจิ้มพันท้ายที่ Make in Thailand นะคะ เพราะว่าซื้อมาจากไทย นี่ก็จะเป็นข้าว ตอนนี้เราอยู่กันที่ห้าง Diver City โตเกียว ก็วันนี้เราก็จะช็อปกันอีกหนึ่งวัน หลังจากที่เราช็อปกันเสร็จเรียบร้อยนะคะ พรุ่งนี้เราก็จะต้องอิสระ1วัน โอเค เดี๋ยวเราจะเดินหาชั้น 3 ก่อน แล้วตามด้วยชั้น 4 นะคะทุกคน คิดว่าบางช็อปเนี่ยอาจจะไม่สามารถถ่ายคลิปได้เนาะด้วยความที่มันอยู่ห้างด้วยอะไม่ได้เขินหรืออะไรนะ ถ่ายแค่นี้ก่อน แล้วเดี๋ยวมาอัปเดตนะคะว่าได้อะไรมาบ้าง กลับมาถึงที่พักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นของที่ได้มาสำหรับการช็อปที่ อะไรนะ นั่นแหละ ชื่อนั้นแหละทุกคน ก็ช็อปมานะคะ เข้าช็อปนะ แต่ว่าเป็นช็อปที่แบบว่ามีหลากหลายแบรนด์รวมกัน คือก็ยังไม่ได้พวกต่างหูหรือว่ากระเป๋าหรือว่า accessory อะไรเลยนะ แล้วก็รู้สึก fail มากๆเลย ไม่ได้สักทีนะคะ แต่แล้วสิ่งที่เราไม่คาดคิดก็คือ กูได้รองเท้ามาเฉยเลย ถูกมากนะทุกคน ถูกกว่าที่ไทยประมาณ 5,000 กว่าบาทเลยอะจริงๆ ก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวจะไปกับเพื่อนที่เพิ่งเจอในทริปนี้นะคะ กับพี่ๆเขา รู้สึกว่าอาจจะไปแบบในเมืองไปชิบูย่าหรือว่าจะไปกินซ่า หรือว่าจะไปที่ที่แบบว่าคนไทยมักจะชอบรีวิวบ่อยที่สุดนะคะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันพรุ่งนี้นะคะ ทุกคนไปดูกันว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะไปที่ไหนบ้าง แล้วก็ได้อะไรกลับมาบ้างหรือเปล่า เราติดตามชมกันค่ะ
The next day.
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Japan Day 4นะคะ มาเรียบร้อยแล้ว มีแผนไปเที่ยวนะคะทุกคนก็คือน่าจะไปชิบูย่าแล้วก็เดี๋ยวคิดดูอีกทีนึงก่อนนะ หรือว่าเราจะไปเดินคนเดียว เนื่องจากเรามีนัดตอน8โมงนะคะ เราจะกินแบบกรุบกรุบกริบกริบกันนิดนึง นี่ก็จะเป็นอาหารของเราไปเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา และตอนนี้เราก็ถึงกันที่สกายทาวน์นาริตะ คือเดี๋ยวเราจะนั่งรถไฟ JR ไปลงที่ชิบูย่าไม่ใช่ <laughs> สงสัยจะไม่ใช่ อ๋อชิบูย่าเท่าไหร่ชิบูย่าเท่าไหร่ พันเท่าไหร่
1340
นี่ แล้วเราก็จะนั่งรถไปที่รถไฟชิบูย่าจริงๆก็ไม่ยากนะเนี่ยภาษาญี่ปุ่นก็อ่านได้อยู่ อันนี้คือรถไฟความเร็วสูงนะคะ ที่เราจะนั่งกัน 12 รายงานสถานการณ์ตอนนี้นะคะ กูมาโผล่ที่ฮาราจูกุ อยากรู้ว่าแบบเราจะไป Dior ได้ยังไง สู้กันต่อไป วันนี้แดดแรงมาก เดินอีก 9 นาทีฮาราจูกุนี่คือช็อปเยอะมากเลยนะ คือชอบที่ช็อปมันอยู่ข้างนอกเว้ยทุกคน มันเดินไปเรื่อยแล้วมันก็เห็นเองอะและแล้วนะคะ เราก็เจอแล้วช็อป Dior ในที่สุดเราก็มาถึงฝั่งฝันค่ะ และชาแนลก็คืออยู่ข้างๆด้วย จบ และแล้วตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ได้ Dior มาแล้ว ต่อไปนะคะ หาอะไรกินแถวฮาราจูกุ แล้วก็เดี๋ยวค่อยเดินทางกลับกัน ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้านซูชิหน้าล้นที่คนไทยชอบเรียกแต่ว่ามันมีชื่อ
ชื่ออังกฤษดิชื่อญี่ปุ่น
คารามาติงคาราโกโตะนี่ล่าสุดคือสั่งอูนิไปค่ะทุกคนเป็นอูนิเซ็ตใหญ่มาก ราคา 4,400 เยนนะคะ ถ้าเทียบเป็นเงินไทยประมาณ 1,080 80 กว่าบาทนะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อย แต่แบบว่าหน้าคือแดงแป๊บเหมือนคนกินเหล้าเวอร์ เอาไว้ง่ายเลยนะสำหรับการมาญี่ปุ่นในครั้งนี้นะคะ ก็ช็อปแรกเหมือนเดิม เดี๋ยวขอไปช้อปปิ้งก่อนนะ แล้วเดี๋ยวมา recap กันว่าช้อปปิ้งได้อะไรมาบ้าง เพราะฉะนั้นตอนนี้นะ เราต้องรีบนิดนึงเพื่อให้ไปทันรถเมล์กลับนะคะ คือเรานั่งจากสถานี 15 ย้อนไป 1 นะคะ ภาวนาให้ทันรอบสัก 2 ทุ่มก็ยังดีนะ โอเค ทำกำลังใจไปด้วยนะคะ และแล้วตอนนี้ก็ถึงนาริตะ บอกเลยนะว่าเป็นการเดินทางที่เสียเงินเยอะที่สุดละ เพราะว่าผิดฉันเองอะความโง่ของฉันเองอะใช้ตังค์1,520 เยน วันนี้คือบันเทิงสุดๆ เอาเป็นว่าคาดว่าน่าจะถึงโรงแรมตามกำหนดการ แล้วก็จะ packing ของนะคะ ไปค่ะ และแล้วเราก็ถึงโรงแรมกันแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ เราจะต้องรีบเดินทางอย่างเร็วมากๆค่ะทุกคนคือแพทต้องตื่นประมาณตี 4นะคะ แล้วก็6 โมงเช้าคือจะต้องเอาของเนี่ยขึ้นรถ เพราะว่าเราจะกลับไทยกันแล้วค่ะ รอบบินของแพรนะคะ ประมาณ9โมงกว่านะคะ ถึงไทยประมาณบ่าย2กว่าค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นนะคะทุกคนวันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กับทริปทัวร์ Japan ครั้งแรกในชีวิตนะคะ เดี๋ยวของทุกอย่างที่ซื้อมาจากญี่ปุ่นนะคะ เดี๋ยวจะทำคลิปแยกกับเพื่อนๆนะคะ ว่าได้อะไรมาแล้วบ้าง แล้วราคาถูกกว่าที่ไทยยังไงบ้าง โอเคนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นถ้าชอบคลิปแบบนี้นะคะ อย่าลืมกด like กดแชร์ กด Subscribe นะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้แพรวาและทีมงานในการทำคลิปต่อๆไปนะคะทุกคน ส่วนทริปหน้าแพรจะไปที่ไหนเนี่ยก็อยากให้ทุกคนรอติดตามชมนะคะ รับรองว่าจึงสะพรึงกระเป๋าตังค์แน่นอน อย่าลืมนะคะทุกคนยังไงก็ขอบคุณทุกการรับชมน่าจะพูดยาวเกินไปแล้ว วันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วเจอกันทริปหน้านะคะ See ya.
Yeah.